เราซื้อ
แต่
ตกลงว่าให้ไลน์เราแล้วก็
วันนี้พาลูกค้ามาดูบ้านครับ
ครั้งหนึ่งก็ได้หรือโอน
เจ้าของบ้านใจดีมากนะครับ ให้ดูนะครับ บ้านหลังนี้ผมก็ทำทั้งหมดนะครับ ทั้งรั้วนะครับ ทั้งโรงรถนะเทพื้นเนี่ยฮะนะครับศาลเจ้าที่นะครับ ก็ทำนะครับ นี่นะฮะ
เราก็เลยว่าอย่าปีหน้าให้
อันนี้ก็คุณหมอครับ ที่ลูกค้าใหม่นะฮะแล้วก็มีพระพิฆเนศ
ปีแล้วค่ะไม่ได้ขาย
นี่นะฮะ
แล้วมัน
ลูกค้าอยากมาดูบ้านที่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยพามาชมนะครับ ก็โทรขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะครับ
ลำพ่อที่ไร่ทำสับปะรด
นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยัดไปถามมาดูนะว่าช่างโรจน์ทำดีไหมนะ <laughs> นี่นะฮะอันนี้แอบถ่ายนะแอบถ่าย
ปลูกสับปะรดเนาะ
นี่
ตอนสมัยมาเป็นหมออยู่อะสับปะรดเต็มหมดเลย
ที่บ้านก็ยังทำสับปะรดค่ะเนี่ยที่หน้าเราหน้าบ้าน
ก็อย่างนี้มันก็เอามาแปรรูปนะ
คุณเอ๋ครับคุณเอ๋ครับ
แยม
ช่างโรจน์ทำงานดีไหมครับ
คนมาซื้อค่ะ
<laughs> ช่วยกัน
เอาเสียงสองไหมคะ
อันนี้เจ้าของบ้านนะครับ อันนี้ลูกค้าใหม่ นี่
แหมช่างโรดนะเขาว่าได้ลูกค้าแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยอ่ะก็
เอ๋ก็
ขอบคุณมาก
เอ๋ก็เชียร์
โอเคครับ
ใครมาหนูก็เชียร์ตลอดเพราะว่า
นี่อย่าลืมนะ
พี่เพราะว่าผมจ่ายใต้โต๊ะไว้
ไม่เคยให้สักบาท
อ้าวไม่เคยให้สักบาทโอ้ย
โดนแล้วนะเปิดโป๊
โอเคครับ